โคตรจะงง ขอพรยังไงก็ได้แค่กระเป๋าแกะเลเวลหนึ่งแล้วถ้าอยากได้เลเวลสามเป็นกระเป๋าแกะสีทองแบบนี้ อยากรู้ใช่ไหม ขอกำลังใจให้พี่โจ้คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ โดย PUBG Mobile มีกิจกรรมเข้ามาใหม่คือการอธิษฐานขอพร เพื่อนๆสามารถไปได้ตามจุดสีเหลืองในแผนที่แบบนี้เลยครับ ซึ่งเมื่อเราเข้ามาในพื้นที่ก็จะมีเตาหมาล่ารอเราอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถกดแล้วจะมีแอนิเมชันน่ารักน่ารักให้เพื่อนๆได้รับชมครับ และมากไปกว่านั้นเราจะได้รับหมาล่าเอามาไว้กินได้ด้วย ซึ่งมันก็จะเพิ่มค่า energy ให้กับตัวละครของเราครับ เอาละครับ มาดูไฮไลท์ในส่วนของหีบสมบัติ โดยทั่วไปแล้วเมื่อเรากดบริจาค ทุกคนก็จะกดรับทันที มันก็จะได้เพียงแค่แพ็คอวยพรเลเวลหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆกดบริจาคแล้วยังไม่กดรับ มันจะสามารถดองเอาไว้จนถึงเลเวลสามได้แบบนี้เลยครับ ซึ่งการกดดองเอาไว้นั่นรวมไปถึงการกดออกเกม หรือว่าการตุยเย่ระหว่างการเล่นด้วยนะครับ มันจะสามารถทบเอาไว้ในเกมต่อไปได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่างของภายในแพ็คเลเวลหนึ่งเลเวลสองและเลเวลสามกันครับ เป็นยังไงกันบ้างกับกิจกรรมใหม่ของ PUBG Mobile เพื่อนๆ น่าจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้กันในเกมได้นะครับ